ครับกลับเข้าสู่ช่วงต่อไปกับรายการเซียนเกษตรยังอยู่กับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรและทาง พี่บุญชูเหมือนมีโชคของเราเนี่ยนะครับ กับข้าวแปลงนี้เมื่อสักครู่เราคุยกันกว่าจะรู้จักปุ๋ยซีตราปามังกร มีคนชื่ออะไรนะ
ชื่อนบ
ชื่อนบอ๋อนบ
ชื่อ
MD สุวรรณเนี่ยนะ
นะครับ
อ๋อ
คนนบตลอดสุวรรณไม่เรียกกัน
นี่ ไม่รู้ไปเดินซนอยู่ไหนสงสัยไปตรวจแปลงไปไล่จับหนูอยู่วะ
ครับเวลาจับหนูครับเวลาจับหนู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียกเข้ามาเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราคุยกันต่อนิดนึง
ครับ
เนื่องจากว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราอยู่ณขณะนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาอยากรู้นะครับว่าข้าวแต่ละพันธุ์เวลาปลูกแล้วเนี่ยผลผลิตมาออกมาเป็นยังไงพอบางคนเขาอาจจะมีเคมีผสมผสานบ้างบางคนก็เคมีเพียวๆบางคนก็อินทรีย์เพียวๆ ของ พี่ชูนี้เป็นยังไงครับ ใช้ปุ๋ยยังไงครับ
ก็เท่าดินเหนียวเนี่ยถ้าไปใช้ อินทรีย์เพียวๆจะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่จะ
คือผลผลิตอาจจะได้ไม่เท่าไหร่
ครับ
โอ้ก็เลยต้องใช้วิธี
แต่มัน ใช้
ผสมกัน
ผสมกันคลุกเคล้า
ครับตอนนี้ใช้สูตรอะไรครับที่ผสมอยู่
ก็ใช้ สูตร อะไรนะปุ๋ย <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
20อะไร20
16 20 0หรือเปล่า
10 16 20 0ก็เคยใช้แต่มันหลายสูตรนะครับปุ๋ยมาแต่ครับ
โอ้ผสมผสานกันไปไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนกำลังพูดถึงว่าเวลานี้ถ้าเผื่อเราทำอินทรีย์เพียวๆดินบางที่มันไม่ตอบสนอง ก็ต้องมีการผสมเคมีบ้างนะครับเราก็ไม่ได้บอกว่าเราปฏิเสธเรื่องเคมีนะฮะ
ครับ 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 ครับครับ
เราใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ
นะเพื่อเติมให้ธาตุอาหารมันครบ
ครับ
ทีนี้ ไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาก่อนจะถึงรอบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนั้น ได้ข่าวว่าปลูกกข41ใช่ไหมครับ
สี่ผมรุ่นที่แล้วก็1,011นี่แหละครับ
11 เหมือนกัน
ครับผม
รอบที่แล้วได้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้40 ตันหย่อนๆนิดหน่อยครับ
40 ตันหย่อนๆในพื้นที่40 ไร่
42ครับ
42 ไร่
ครับ
ก็ตกประมาณ90 กว่าถัง
ครับผม
โอ้โห พอใจไหมครับ
พอใจแล้วครับ
นี่ไงเพราะว่าต้นทุนเราไม่ได้มากเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าเราเก็บได้ปริมาณขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
เที่ยวนี้เท่าที่ดูเนี่ยดูจากสภาพรวงดูจาก ข้าวที่เห็นอยู่ในแปลงเวลานี้พี่ชูคิดว่าน่าจะ แพ้หรือชนะครั้งที่แล้วครับ
ถ้ามันเสมอภาพก็ไล่เลี่ยกัน
พอๆกัน
ครับ
ก็ประมาณสัก 90 ถังขึ้น
ไล่ ครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจ
ครับ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าคงต้องยกความดีให้กับภูมิปัญญาที่เรามีเพราะเราสังเกตดินเป็นเรารู้จักที่จะปรับใช้ปุ๋ยนะฮะคือบางทีเนี่ยหลายๆคนดูรายการเราเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเขาปลูกข้าวพันธุ์เดียวกันกับเราเนี่ยแต่ทำไมผลผลิตเขาไม่ได้แบบนี้บางทีเขาสงสัยเนาะ ข้าวบางทีไม่รู้มันจะไปธุระที่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เม็ด
<laughs>
มันรีบ
คือ ครับมันก็มีต้องมีบ้างแหละครับ
ต้องมีบ้างเนาะ
ต้องมีบ้างครับ
แต่ถ้าเราเติมเต็มเรื่องธาตุอาหารเขาได้เนี่ยเม็ดจะเต่งรวงจะเต็มที่แน่ๆคอรวงก็จะแข็งแรง
ครับ
นะฮะแล้วสิ่งที่เราเห็นได้อย่างหนึ่งคือข้าวเริ่มสุกแต่ใบยังเขียวอยู่เลย
ไอ้ริมนี้ข้าวมันขึ้นทีหลังนะครับมันไม่ทัน
ครับ
กับข้างใน
นะฮะ
ที่มันห่างที่มันขึ้นทีหลัง มันก็ออกทีหลังเนี่ยถึงเขียวอยู่ นิดหน่อย
ครับทีนี้ ช่วงที่เราพักดินเนี่ยถามว่าประโยชน์ในการพักดินนี่มันได้อะไรบ้างครับ
ที่พักดินถ้าพักดินมันก็ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
ถ้าพูดนึงปีงเราทำสัก2 ครั้งนี่มันก็ได้พักดินนะครับ
ครับ
ถ้าเราพักดินเนี่ยคือเราเกี่ยวข้าวเนี่ยเราตีควางเนี่ยถ้าเราไม่เผาควาง คือมันจะ
เพิ่มอินทรีย์วัตถุได้
ครับมันจะ
ทำให้เพิ่มปุ๋ยในดินได้
ครับ
อันนี้ก็คือผลพวงที่เราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ
เนาะเอาละทีนี้หลายๆคนบอกว่าข้าวบางพันธุ์เนี่ยมันกินอาหารไม่เท่ากันจำเป็นไหมว่าบางทีเราอาจจะต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเป็น3 ครั้งอย่างเงี้ยจำเป็นไหม
ผมไม่เคยใส่3 ครั้งสักทีเคยใส่สัก2
นะ
ครั้ง
ไม่แน่นะเดี๋ยวเที่ยวต่อไปอาจจะลองดู
ครับ
ใส่รอบละสัก20 โล
ครับ
เนาะ
ครับ
เราให้3 ครั้ง
ครับ
แล้วลองพิสูจน์กันดูอาจจะลองดูสักล็อกนึงอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหม
ได้ครับครับ
เดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนเราใช้วัวใช้ควายไถนาเดี๋ยวนี้เราจะใช้เครื่องยนต์ไถนาเลย
ครับ
มันมีการพัฒนาไง
ครับ
อันนี้คุยกันเล่นๆ
ครับ
<laughs> แต่ไม่แน่เผื่อมันเป็นจริงขึ้นมาเนาะ
ต้องเป็นจริงนะครับ
ได้ผลดีเหมือนกันนะ
ครับ
เอาล่ะ ขออนุญาต นั่งอยู่เนี่ยมันมองไม่เห็นความสวยสดงดงามของท้องทุ่งนาที่มันเป็นสีทองสวยแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
แล้วที่รู้ๆเราคุณนพเข้าไปอยู่แถวไหนล่ะเนี่ย
ไม่รู้ไปแอบไปนั่งหมกที่ไหน
<laughs> ไปไล่กินหนูอยู่ไหน <laughs> อ้าวอยู่นี่เอามา โอ้โธ่ไอเราก็หาอยู่ไหนเอาสวัสดีสวัสดีไปไหนมาไปไหนมา สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ไปไล่จับอีหนูไปไล่จับอีหนูอ่ะ
แล้วอะไรมาด้วยเนี่ย
ของที่ระลึก
โอ้
เอาปลามังกรมากว่า
นี่ มีปลามาฝากด้วยอันนั้นนั่นแน่ไม่
พอนึ่งว่าเนี่ย พอนึ่งไหมตัวเนี้ย
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย5 กิโลนะเนี่ย เอาล่ะก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางรายการเรา นำมาเพื่อเป็น ของที่ระลึกแล้วก็ขอบคุณไปถึง เซียนเกษตรของเรานะครับที่เสียสละเวลามานั่งพูดคุยกับเราแล้วก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อเป็นประโยชน์ว่าวันนี้หากเราพลิกผันชีวิตตัวเองบ้างสักเล็กน้อยด้วยการละลดเรื่องของเคมีแล้วหันกลับมาใช้อินทรีย์ผสมผสานกับเคมีบ้างหรือถ้าที่สุดจริงๆแล้วเราอาจจะหยุดเคมีไปเลยได้ก็ยิ่งดีเหมือนกับว่าเราคืนลมหายใจให้กับผืนดินนั่นคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหน้าดินไม่ปิดอากาศลงดินได้แม่พัดธรณีก็จะหายใจคล่องขึ้นเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
รากพืชก็จะลงลึก การหากินอาหารก็จะดีขึ้น นี่แหละครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตนะฮะส่งผ่านให้ทางMD สุวรรณเรามอบ
มอบ
ให้กับ ท่านประธานบุญชูเลยนะครับ นี่เลยสุดยอดมากๆนะครับอ่ะก็ยังไงแล้วเอาไปบอกกล่าวต่อๆกันไปนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่เขาอาจจะ อยากจะลองใช้ดูนะฮะ
ครับครับ
เผื่อสมมุติเขาอยากจะมาดูแปลงนี้บ้างเนี่ยไม่ทราบ มาดูได้ไหม
ได้ครับ
แล้วถ้าเขามาไม่ถูกทำไงครับโทรได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรเอ่ย
0087
087
9044
9044
234
234
ครับผม
ครับอ่ะถ้าจำไม่ทันหน้าจอนี้ครับจดไว้เลยหรือโทรกลับมาที่ call center ของเรานะครับก็จะสามารถติดต่อได้กับทางพี่บุญชูซึ่งถือว่าเป็นเซียนอีกคนหนึ่งในการปลูกข้าวต้องบอกว่าปลูกพันหนึ่งหนึ่งมาหลายรอบแล้ว หลายคนอาจจะ อยากจะทำตามบ้าง
ครับ
เนาะอาจจะกลิ้งก้างมาถามดูเนาะ
ครับ
ก็แนะนำกันไป
ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาทางรายการเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับก็คงจะต้องจากลากันไปเอาฝากคุณนกไว้ก่อน
ฝาก คุณนพไว้ก่อน
ฝากไว้นะอย่าเอาไปเลยนะ
ฝากนะ
<laughs> มอบแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเวลานี้ทางบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยเนี่ยนะครับกำลังสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีโอกาสที่จะ เป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ call center แล้วพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนเราตั้ง101ตำบลเท่านั้นนะครับใครมาก่อนเป็นก่อนเลยหรือพี่บุญชูจะเป็นศูนย์ก็ยินดีนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องแล้วเป็นอยู่แล้ว ใครอยากได้ไปนี่เลยครับที่สหกรณ์การเกษตรสามโคกปทุมธานีนี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับถ้าเผื่อไปไม่ถูกโทรกลับมาถามก็ได้และสิ่งที่เราเห็นได้อย่างหนึ่งเวลานี้สหกรณ์สามโคก
โก
พยายามเหลือเกินที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกษตรกรหันกลับมาใช้เรื่องปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะแล้วก็บางพื้นที่ก็ผสมผสานกันนะครับเรื่องตรงนี้รบกวนสอบถามคุณนพนิดหนึ่งว่าในขณะที่ลงพื้นที่ไปแนะนำให้คนนู้นคนนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรเราเนี่ยคุณนพไปเจอปัญหาอะไรบ้างที่เขารู้สึกได้ว่าวันนี้เขาอยากจะหันปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาเนี่ยไปบอกเขายังไงครับ
ครับผม
ครับก็
ในส่วน
ในส่วนหนึ่งก็คือ เขายังไม่เข้าใจธรรมชาติของปุ๋ยซีดีนะครับแล้วก็ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของ
ครับ
การพัฒนาผืนดิน
อืม
ให้กลับมามีชีวิตชีวาการคืนลมหายใจให้ผืนดินนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือว่า
ครับ
เขายังไม่เคยไป เยี่ยมชมโรงงานความเชื่อมั่นยังไม่เกิดอย่าง
อืม
100% นะครับ
โอ้โห
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการเข้าถึงปุ๋ยอินทรีย์ปาล์มกร ไม่ทราบว่าจะซื้อได้ที่ไหน
โอ้นี่เลยเนาะ
ก็คือว่า
อยากใช้แต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
อยากใช้ใช่ฮะอยากใช้คือว่ายังไม่ทราบว่าที่สหกรณ์มีที่เดียวนอกจากสหกรณ์นี่มีที่ไหนได้บ้างนะครับที่ทางสหกรณ์จะไป
โอ้ครับ
นำผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเราเนี่ยไปถึงมือเขาผู้ใช้
โอ้ นี่แหละครับนี่ก็อีกหนึ่งปัญหาที่เราร่วมแก้ปัญหาแล้วตอนนี้ก็คือเราตั้ง101ตำบลนะฮะ ไปหาซื้อได้ตามสหกรณ์ใกล้บ้านท่านนั่นแหละนะหรือถ้าเกิดไปเจอป้ายที่เขียนว่าศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรก็เดินแวะเข้าไปได้เลย หรือโทรศัพท์เข้ามานะครับที่เบอร์ call center ของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามและบอกจุดที่จะไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรของเราได้เอาละครับวันนี้ขอบคุณจริงๆกับสิ่งดีๆที่ทาง เกษตรกรบุญชูเหมือนมีโชคของเรามาพูดคุยกับเราแล้วทำให้รายการเรารู้สึกดูดีมีสีสันมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับก็ยังไงแล้วโอกาสต่อๆไปคงมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อไปอีกนะครับ
ครับผม
กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณคุณนพด้วยนะครับขอบคุณนะครับ